รายงานสรุปผลการดำเนินการพัฒนางานตามข้อตกลง Performance Agreement พี เอ ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของนางสาวปิยวรรณ กมลสาร ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านหนองช้าง อำเภอสามชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ภาระงาน จะมีภาระงานเป็นไปตามที่กคศกำหนด ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาระงานทั้งหมดรวมจำนวน ยี่สิบสาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง ชั่วโมงสอนตามตารางสอน รวมจำนวน ยี่สิบสาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ดังนี้ สอง งานที่จะปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งครู องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่หนึ่ง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดหนึ่ง สร้างหรือพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้าได้จัดทำโครงสร้างรายวิชาและหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้ตามหลักสูตร เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้ได้เต็มศักยภาพ โดยมีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียนและท้องถิ่น หนึ่งจุดสอง ออกแบบการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้จัดทำออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และปรับประยุกต์สอดแทรกเนื้อหา เหตุการณ์ที่เป็นประเด็นทางสังคม ตามบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียน ท้องถิ่น และสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง หนึ่งจุดสาม จัดกิจกรรมการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้จัดทำออกแบบการจัดการเรียนรู้ อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้จัดทำ พัฒนาและคิดค้นสื่อนวัตกรรม ส่งเสริมผู้เรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือทำและปฏิบัติจริง หนึ่งจุดสี่ สร้างและหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้มีการนำเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในการจัดการเรียนการสอน เช่น ในการฝึกพูด การแนะนำตนเอง Presentation ให้นักเรียนได้ฝึกการออกเสียงจากเจ้าของภาษา โดยการนำสื่อจาก YouTube มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้จากสภาพจริง และได้ลงมือปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง หนึ่งจุดห้า วัดและประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้าสร้างเครื่องมือวัดประเมินผลการเรียนรู้ตามมาตรฐาน และตัวชี้วัดรายวิชาตรงตามหลักสูตรที่ต้องรู้ตามหลักสูตรแกนกลางขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หนึ่งจุดหก ศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้มีการจัดทำกิจกรรมโฮมรูมผ่านไลน์กรุ๊ป ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า การบันทึกการเข้าร่วมกิจกรรมของนักเรียน และมีการกำกับติดตามพฤติกรรม รวมทั้งพัฒนาการเรียนรู้จากผู้ปกครองอยู่เสมอ หนึ่งจุดเจ็ด จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าได้จัดบรรยากาศการเรียนรู้ บรรยากาศชั้นเรียนที่เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการนำผลงานต่างๆของนักเรียนมาจัดโชว์แสดงผลงานภายในห้องเรียน เพื่อเป็นการสร้างกำลังใจให้กับนักเรียนที่ตั้งใจทำผลงาน หนึ่งจุดแปด อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ข้าพเจ้าได้จัดกิจกรรมแนะแนว กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ โครงการส่งเสริมอนามัยห่างไกลยาเสพติดในโรงเรียนระดับประถมศึกษา ของโรงเรียนบ้านหนองช้าง เพื่อเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ เกิดความตระหนักรู้ถึงโทษพิษภัยของยาเสพติด กิจกรรมครูพระ กิจกรรมครูแด สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ สองจุดหนึ่ง จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ข้าพเจ้าได้จัดทำข้อมูลระบบสารสนเทศชั้นเรียน โดยการปรับประยุกต์ใช้เทคโนโลยี ให้เข้ามามีบทบาทสำคัญในกระบวนการจัดเก็บข้อมูลของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า และในรายวิชาที่ทำการสอน สองจุดสอง ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ออกเยี่ยมบ้านนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า อย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง สองจุดสาม ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายหน้าที่พิเศษจากโรงเรียน ให้ปฏิบัติหน้าที่เวรยามรักษาความปลอดภัยอาคารสถานที่ และทรัพย์สินของทางราชการ ครูเวรประจำวันจันทร์ กลุ่มงานอนามัยโรงเรียนได้มีการประสานความร่วมมือจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองช้าง ในการขอความอนุเคราะห์เจ้าหน้าที่ฉีดพ่นหมอกควัน เพื่อควบคุมและป้องกันโรคไข้เลือดออกในโรงเรียน และปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่พัสดุของโรงเรียน สองจุดสี่ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และสถานประกอบการ ข้าพเจ้าได้ประสานความร่วมมือระหว่างผู้ปกครอง ชุมชน วัด สถานประกอบการ คณะกรรมการสถานศึกษา และหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง เพื่อร่วมกันพัฒนาผู้เรียนอย่างเป็นระบบ เช่น กิจกรรมการประชุมผู้ปกครองและการมอบทุนเสมอภาค และกิจกรรมเข้าร่วมวันสำคัญต่าง ๆ ทางพระพุทธศาสนาที่ทางชุมชนได้มีการจัดขึ้น สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ สามจุดหนึ่ง พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ข้าพเจ้าได้เข้าอบรม ประชุม สัมมนาตลอดปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ คุณภาพผู้เรียน และการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ สามจุดสอง มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ร่วมกับเพื่อนร่วมวิชาชีพในการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เช่น การเข้าร่วมการอบรมหลักสูตรการดับเพลิงขั้นต้น Basic Fire Fighting Training สามจุดสาม นำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ ข้าพเจ้าได้นำนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โดยการจัดทำโครงการภาษาอังกฤษวันละคำ กิจกรรมเกมบิงโกหรรษา ส่วนที่ สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาผลลัพธ์ของการเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาการเรียนรู้วิชาภาษาอังกฤษของผู้เรียน หนึ่ง สภาพปัญหาการจัดการเรียนรู้ และคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน การจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษในปัจจุบัน ถือได้ว่าเป็นรายวิชาที่มีความสำคัญสำหรับนักเรียนทุกระดับชั้น กระทรวงศึกษาธิการได้เล็งเห็นความสำคัญ จึงได้กำหนดให้มีการปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตร เรื่องการบริหารจัดการเวลาเรียนภาษาอังกฤษ โดยการเพิ่มจำนวนชั่วโมงการสอนภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนประถมศึกษา เพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพการเรียนการสอนวิชาภาษาอังกฤษ แต่ในปัจจุบันผู้เรียนกลับไม่ให้ความสำคัญในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษเท่าที่ควร จึงทำให้ขาดองค์ความรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่อยู่ใกล้ตัวของนักเรียน เช่น คำศัพท์อาหารที่ชอบของผู้เรียน เป็นต้น รวมไปถึงการขาดทักษะการสื่อสารผ่านประโยคอย่างง่าย เกี่ยวกับการขอและให้ข้อมูลเกี่ยวกับอาหารที่อยู่รอบตัวของผู้เรียนให้กับครูหรือเพื่อนร่วมชั้น ดังนั้น ข้าพเจ้าจึงได้เล็งเห็นความสำคัญในการแก้ไขปัญหาการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ ดังที่กล่าวมาข้างต้น โดยเลือกหน่วยการเรียนรู้ Drink and Food เรื่อง What Food Do You Like โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนการสอน สอง ดับเบิลยู สาม พี และใช้เทคนิคการสอนแบบ Active Learning และได้ปรับประยุกต์สื่อนวัตกรรมและเทคนิคการสอนที่มีความหลากหลาย เช่น เกม Can You Guess ทบทวนความรู้เดิม เกมการศึกษา Guessing Game กิจกรรม Survey เป็นต้น โดยเน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกระบวนการจัดการเรียนการสอน ผ่านการลงมือปฏิบัติ ซึ่งจะเป็นจุดเริ่มต้นทำให้ผู้เรียนในระดับประถมศึกษา มีความกล้าแสดงออก และมีความสุขในการเรียนภาษาอังกฤษมากยิ่งขึ้น หลังจากมีการใช้กระบวนการจัดการเรียนการสอน สอง ดับเบิลยู สาม พี และใช้เทคนิคการสอนแบบ Active Learning ขึ้น พบว่าผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนบ้านหนองช้าง ร้อยละ เจ็ดสิบ ที่เรียนในรายวิชาภาษาอังกฤษ มีผลการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ภาษาอังกฤษตามตัวชี้วัดที่ต้องรู้ และตัวชี้วัดที่ควรรู้มีผลสัมฤทธิ์ที่สูงขึ้น ผู้เรียนร้อยละ แปดสิบ ท่องคำศัพท์และจำคำศัพท์พื้นฐานได้มากยิ่งขึ้น ส่งผลให้คะแนนผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายวิชาภาษาอังกฤษสูงขึ้นร้อยละ สองจุดสามเจ็ด